หาดคลองม่วง disiam คนวิจัยป่าครับ
ดิ
ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนจุดจอดรถมีร้านอาหารเล็กๆไม่ได้เป็นรีสอร์ทอะไรเยอะนะครับที่ของ
แล้วก็ข้าง
หาด นะครับมีแสงจ้าหน่อยเดี๋ยวเข้าไปดูอีกทีหนึ่งครับตอนนี้เรามาอยู่กันที่หาดคลองม่วงซึ่งเป็นพื้นที่ที่ออกมาจากอ่าวนางนะครับเป็นพื้นที่ที่ดูเงียบสงบที่สาธารณะที่น่าสนใจในจังหวัดกระบี่มาในพื้นที่ตรงนี้ได้อยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนบ้านคลองม่วง
ก็ เป็น
ซึ่งดูแล้วมีถ้ามากระบี่ผมคิดว่าหาดคลองม่วงเป็น
ความสวยงาม จะเข้าที่
จุดหนึ่งมา พักผ่อนหย่อนใจ เข้ามาเที่ยวเข้ามาอะไรเยี่ยมชม
ไม่บายใจก็ไปนั่งอยู่ชายลีไปแลห้อยแลเล สบายสบาย เห็น
สำหรับหาดคลองม่วงก็ขอจบไว้เพียงเท่าสำหรับคลิปหน้าจะไปที่ไหนฝากติดตามกันด้วยนะครับเคยมาที่หาดคลองม่วงแล้วฝากคอมเมนต์เข้ามาหน่อย
นี้ ใครครับ บรรยากาศ
ตรงกับที่ผมพูดหรือเปล่ามีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับ สวัสดีครับ